สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเป็นปุ่ม AG ของรุ่นต่างๆนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ Nike นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม AG ของรุ่นก่อนหน้านี้ครับ พวก Tempo แปด Mercurial Vapor สิบสาม นะครับ แล้วพอเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ครับ แต่ว่าก็ให้คุณสมบัติที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะช่วยลดอาการบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับ สังเกตว่าปุ่มมันจะไม่ค่อยเป็นลักษณะใบมีดนะครับ นี่ครับ แล้วของ Adidas ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็อยู่ในโมเดลของ X นะครับ หรือพวก Nemesis พวกนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีเป็นรุ่น Predator แปดเนี่ยครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม AG นะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ รุ่นหน้าตาจะต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าให้คุณสมบัติเหมือนกันนะครับ เหมาะกับเล่นหญ้าเทียมได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ Mizuno ครับ น่าสนใจนะครับ นี่ลักษณะปุ่มไม่สูงนะครับ แล้วก็มีปุ่มวางทั่วพื้นรอง